สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ผมมาอัปเดตเป็ดน้อยค่ะ มานั่งเล่นในสวนเนาะ ปล่อยเป็ดออกคอกมาเล่นน้ำค่ะ ซื้อสระว่ายน้ำให้ใหม่ แล้วผมก็ไปซื้อ อ่า เป็ดมาอีกสองตัวค่ะ ที่บุ๋มมานั่งอยู่นี่บุ๋มบ่เข้าไปใกล้เขาเนาะค่ะ เพราะว่าเขา เขาตกใจ บุ๋มจะให้เขาชินกับบุ๋มก่อนค่ะ เพราะว่าอีกสองตัวจำตัวน้อยได้บ่นั่น ตัวปากสีเหลืองๆน่ะเป็ดปักกิ่งอะค่ะ ใหญ่ละเด้ อ้วนตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่ค่ะ นี่เห็นบ่ กินเก่งเก่ง ยามแล่นจั่งซี้แล่นเร็วๆค่ะ หัวสักไปทางหน้าพู้นอ้วนหลาย แล่นตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่ กินก็เก่ง คันได้ยินเสียงเราเปิดประตูบ้านออกมานี่ค่ะ ร้องลั่นเลย มีแต่เสียงตัวเดียว เป็ดเทศเนี่ย เป็ด เอ่อ มอสโกวีนี่น่าจะเป็นเป็ดเทศเนาะค่ะเนาะ เป็ดเทศบ้านเราแหมค่ะ เพราะว่าบุ๋มไปซื้อมาเขาบอกว่าเป็นมอสโกวีเนาะ เป็ดมอสโกวี เขาบ่ค่อยเสียงดังค่ะ เขาจะมักเงียบเงียบ กินอาหารก็เรียบร้อยเรียบร้อยเด้อเป็ดอันนี้ แต่ว่าเป็ดปักกิ่งอะ มันบ่รู้ค่ะ ตัวนี้บุ๋มเลี้ยงมาเนาะ บุ๋มเลี้ยงมาเขาก็เลยคือจั่งเด็กน้อยนี่ค่ะ เลี้ยงมาแต่น้อยน้อยตัวสีเหลืองเหลืองตั้งแต่ได้สามมื้อ ตั้งแต่ไปซื้อเขาออกมาได้สามมื้อพู้นเนาะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ผู้เก่าเก่าเพิ่นก็อาจจะจำได้ค่ะ ที่บุ๋มเลี้ยงตัวน้อยน้อยมาบุ๋มก็เอาเขาไปนอนในห้องนอนนำค่ะ จนว่าเขาได้จักมื้อเนาะ บุ๋มจั่งเอาออกมาไว้ในคอกข้างนอกกับ กับเป็ดอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ตายไปแล้วเนาะค่ะ ตายไปแล้วก็เหลือสองตัว แล้วบุ๋มก็ไปซื้อมาอีกเพิ่มสองตัวเป็น เป็นสี่ตัวเนาะ ให้เขาชินก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าบุ๋มเข้าไปใกล้เขาเนี่ย เขาจะตกใจ บุ๋มพยายามจะบ่ให้เขาตกใจค่ะ เดี๋ยวประมาณสองสามมื้อเดี๋ยวเขาก็อันนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จำบุ๋มได้ แต่ว่าตัวสีเหลืองเหลืองเนี่ยขี้ดื้อมาก ถ้าเห็นเรานี่ถือ อ่า ถือถ้วยอาหารน่ะค่ะ เขาไปใกล้นี่แล่นนำก้นตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลย เขา เขาชินแล้วเนาะค่ะ ปล่อยให้เขาเล่นน้ำ ไคอยู่เขาบ่กินผักค่ะ ก็บ่แน่คือกันค่ะ เพราะว่ามันบ่มีผักสลัดเนาะ มันมีแต่ต้นบักพริก หรือว่าบ่ทันละกินก็บ่จัก เพราะว่าบุ๋มต้องมานั่งเฝ้าค่ะ เวลาให้เขา เอาเขาออกคอกให้ เอาเขาออกคอกตอนเช้า ตอนเที่ยง แล้วก็ อ่า ตอนแลงเนาะค่ะ สามเวลา เพราะว่าบุ๋มปล่อยไว้บ่ได้ค่ะ ย้านเขาเข้าไปขี้ใส่ในเรือน เข้าไปทางพู้น ถ้าเขา เขาก็บ่ไปเดะค่ะ เขาก็จะอยู่แต่บริเวณนี้ล่ะ ให้ต้องให้เขากินอิ่มอิ่ม เนี่ย เอาน้ำมาให้เล่นเขาก็เล่นแบบนี้ล่ะค่ะ บุ๋มพยายามจะเข้าใกล้เขาทีละนิดละนิดค่ะ พยายามจะบ่ให้เขาตกใจ จะปล่อยให้เขาแบบนี้ล่ะค่ะ เล่นน้ำเล่นหยังมันจั่งบ่เครียดเนาะ อยู่ใน อยู่แต่ในคอกหลายมันก็สิเครียดค่ะ บุ๋มก็ไปทำความสะอาดคอกให้ นี่ล่ะเวียกของบุ๋ม นอกจากปลูกผักแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาไปค่ะ ความสุขเนาะค่ะ ความสุขง่ายๆหาได้ในสวนหลังบ้านนี่ล่ะค่ะ ตั้งกล้องไว้ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาไปเบิ่งคอกเขาค่ะ บุ๋มจะเฮ็ดคอกให้เขาใหม่ค่ะ เพราะว่าคอก เอ่อ คอกเก่ามันน้อยเนาะค่ะ บุ๋มเอาบ้านไม้ให้เขาอยู่ <laughs> เบิ่งแน่นี่ อย่าตกใจเด้อ อย่าตกใจเด้อ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งคอกเขา คอกที่บุ๋มจะเฮ็ดใหม่ อันนี้เป็นคอกเก่าค่ะ เนาะ ถ้าจำกันได้เนาะค่ะ เบิ่งแน่มายืนเฝ้าเอาเห็นบ่ ตัวน้อยๆนี่ น้อยกว่าหมู่เด้นี่ แต่ว่าเวลา อ่า อายุเขาจะน้อยกว่าหมู่ แต่เขาตัวใหญ่กว่าหมู่ค่ะ เป็ดปักกิ่งมันตัวใหญ่อยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ บ้านหมา <laughs> เอาบ้านหมาให้เป็ดอยู่ ถ้าสองโตนะเขาอยู่ได้ค่ะ ได้ไปซื้อมาเพิ่มอีกนู้นสองโตด้านหลังนะ บุ๋มก็เลยต้องแยก จะไปเฮ็ด อ่า บ้านให้เขาใหม่ค่ะ อยู่ด้านข้างบ้านทั้งพูน บ้านสุดๆ กำแพงสุดทั้งพูนน่ะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเบิ่ง ขี้ดื้อน้อยนี่ กินเก่งขนาดเลย เอาหยังให้กินก็กิน กินไปเบิด กินปานคนก็ยังวะ พาเฮาไปเบิ่งด้านข้างทั้งพุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ อาจจะรกๆแน่เนาะค่ะ ทางนี้บุ๋มก็ปลูกอ้อย ปลูกบักหุ่ง ปลูกตะไคร้ไป เดี๋ยวบุ๋มจะมาเฮ็ดใหม่ค่ะ บุ๋มจะรื้อออกเฮ็ดใหม่แล้ว เพราะว่ามันรกซะเหลือเกินทางนี้ เนี่ยค่ะ บุ๋มจะให้เขามาอยู่ทางนี้ค่ะ เทื่อเขาได้ลูกได้หยังมาเนาะค่ะ บุ๋มก็มาทำความสะอาดให้ ถอนหญ้าถอนหยังให้ ยามบุ๋มว่างบุ๋มก็มาอยู่ทางนี้ล่ะ มันก็จะอาจจะไกลความดูแลแน่เนาะค่ะเนาะ ไหนจะสวนข้างบ้านทั้งพู้น ไหนจะมา อันตรงนี้บุ๋มก็จะให้แค่เขา อ่า นอนยามมื้อแลงให้เขาพักผ่อนซื่อๆค่ะ แล้วยามมื้อเช้าบุ๋มก็ปล่อยเขาออกไปเล่นน้ำนำพู้นคือเก่าค่ะ ให้เขามาอยู่ทางนี้ก่อน เนี่ยบุ๋มก็จะได้ไปซื้อฟางซื้อหยังมาเฮ็ดให้เขา ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ค่ะ เพื่อกันฝนกันลมเดี๋ยวหน้าหนาวมาอีกสองสามเดือนเนี่ยค่ะ เนี่ยแหละ เดี๋ยวบุ๋มจะเฮ็ด ให้พ่อใหญ่เลาเฮ็ดบ่ได้ บุ๋มเฮ็ดเองทุกอย่างเลยค่ะ ตัดสินใจปุ๊บเฮ็ดปุ๊บเลย สังกะสีแบบนี้บุ๋มก็จะเอาประกบกันขึ้นค่ะ พ่อใหญ่บอกว่ารอฉันก่อน บ่รอค่ะ บุ๋มเป็นคนใจร้อน ถ้าเฮ็ดหยังบุ๋มจะเฮ็ดให้มันแล้วไปเลยค่ะ บ่ต้องลีลา เนาะ เนี่ย มาเคลียร์ออก ทำความสะอาดออกค่ะ บักหุ่งเนี่ย ย้านได้ถอดตัดถิ่มถอนถิ่มเบิดอยู่ดอก เกิดมาออกมาก็โลนถิ่มเบิด บรรยากาศ บุ๋มจะไปแล้วเด้อค่ะบัดนี้ ไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ เดี๋ยวผมจะได้พาเป็ดเข้าคอกแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการรับชมเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ